สวัสดีครับหนุ่มโมนิไฟนะครับ
ขาย
มาดู 110i ตัวแรงครับ
ขายแล้ว
คันเช้งครับ แห่งบ้านตรงย่อนะครับ ครับมันแต่งยังไงครับ อันนี้เอาเลื่อยมาเจาะนะครับใช่ไหม ใครปาดให้ครับ ดูครับในเจ้าของรถครับ
เนี่ย แน่หน้าคนเลย
เจ้าของรถแนะนำรถหน่อยครับเลยครับ
แน่หน้าคนเลยมียูทูบเบอร์ของแท้เลย
ไอเบิร์ดครับไอเบิร์ดครับ ดูครับมันแต่งครับ
ยูทูบเบอร์ของแท้เลย
นี่พ่นสีดำครับซื้อสีพ่นเองครับ
อึ้งอึ้งอึ้ง
เปิดกองเอาขี้ฝุ่นนะครับตัวนี้ ลูกยังครับมามึง
อาสาม
หาสามครับ ใส่แคมแต่งด้วยครับตัวหนึ่งครับ ดูเหท่ออะไรครับนี่
ผ้าเอง
ทางพายเองครับ
ครับผม
ตัวยึดท่อใช้ลวดมัดอย่างดีนะครับ ยางมันก็แตกแล้วนะครับแต่มันไม่มีเงินเปลี่ยนครับ อันนี้น็อตหางปลาผมเพิ่งเอามาใส่ให้นะครับนี่กลัวโซ่มันตกตายครับ ข้างหนึ่งมันหวานแล้วครับ เอาลงมึงลงมาใส่มึงเร็ว
ใส่มาไหนใส่มาเปีย
เนี่ยมึงเนี่ย เห็นมันปลอดภัยในแม่เนี่ยแล้วเร็วเด็ด หล่มปฏิเมียเขาเดียว
ใส่ให้ใส่ให้ดี
ยังปฏิเมียเขาเดียวเลย ปั๊มหัวฉีดเดิมๆนะครับ แบตเตอรี่ก็มาใส่น็อตข้างหนึ่งครับมันเอามาหนีบไว้ดู แล้วมันกระดุดเด้อนี่
อะไรเบา อะไรเบา
ไฟเบานะครับนี่ครับ มันแก๊งพี่น้องกันครับประมาณ 3-4 คนครับนี่
ไอ้โมมาใส่ดิ
โมนะครับ โมไอ้มอสครับ
มา ขอตั้งใจทำไม
แต่งสไตล์การแต่งจากบ้านนอกเลยครับ เขาบ้านแรงสุดในบ้านลงย่อครับดูสายไฟมัน วิ่งได้ขนาดนี้นี่โม เล่นในปันเลย
140
140ครับ
ไปลองมึงก็ได้บ่เสีย
ไม่เพี้ยนนะครับเพราะว่าล้อมันเล็กไปครับ
โอ้
140บวกครับ ความเร็วสูงสุดตอนลงมอเทคนิคคูเมืองนะครับ
50 150อยู่ไปขับเบิ้งบ่เสีย
50 ครับ ครับ เบรกหลังไม่มีนะครับโอ้ต้องทำปลอดภัยนะครับนี่
มึงมันมาวัดลอยโมมานี้
ครับ นี่แล้วครับสไตล์การแต่งรถบ้านๆนอกครับ โอ้ยเบรกน้ำมีอยู่เว้ย
มีอยู่มันขับได้อยู่
โอ้ย
มันขอบ่ได้มึงตั้งเกียวเลย
โอเคครับนี่นะครับสไต